สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 14 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะครูรูเมนะคะ จะมาอธิบายใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาดูด้วยนะคะคำชี้แจง เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ ข้อที่ 1 วีระไปหามานะที่จุดๆๆให้นักเรียนเลือกช้อยฝั่งขวามือนะคะ ที่ผูก ที่ก้าม ที่ปั้น ที่เจี๊ยกเจี๊ยก ที่ดินสอ ที่ต้วมเตี้ยม ที่และ ที่ตกใจ ที่บ้าน ที่กระต่ายเราคิดว่าวีระไปหามานะที่ไหนคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ไปหามานะ ที่ บ้าน เราก็ตัดช้อยเติมคำตอบลงในช่องว่าง แล้วตัดช้อยไปนะคะ ต่อไปข้อที่2 จุดจุดจุดของตั้มหายไป2แท่ง อันไหนของตั้มหายไป2แท่ง ผูก ก้าม ปั้น เจี๊ยกเจี๊ยก ดินสอ ต้วมเตี้ยม และตกใจ กระต่าย เราคิดว่าอันไหนคะ ดินสอเก่งมากค่ะ พอเราเติมเราก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ ตัดช้อยออกไป ต่อไปข้อที่3ค่ะ แม่กำลังจุดจุดจุดโบให้วีนา แม่กำลังทำอะไรให้โบ ทำอะไรให้วีนาคะ ผูก ก้าม ปั้น เจี๊ยกเจี๊ยก ต้มเตี้ยม และตกใจหรือกระต่าย แม่กำลังทำอะไรให้โบให้วีนาคะ ทำโบอะไรให้วีนา เก่งมากค่ะ แม่กำลังผูกโบให้วีนา เราก็ตัดช้อยไปเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปข้อที่4 ปูนา นะคะ ปูนาสีดำชู จุดจุดจุดโต อะไรโตคะ เรามาเลือกคำตอบดูนะคะ ชูก้ามโต ชูปั้นโต ชูจิ๊กเจี๊ยกโต ชูต้วมเตี้ยมโต ชูและโต ชูตกใจโต หรือชูกระต่ายโต ปูนาชอบ โชว์อะไรคะ ชูก้ามโต เก่งมากเลยค่ะ เพราะว่าปูนามีกล้ามใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่5 ย่าซื้อมะม่วง จุดจุดจุด ชมพู่เราหาคำมาเติมลงไปให้สมบูรณ์นะคะ ก้าม ปั้น เจี๊ยกเจี๊ยก ตุ้มเตี้ยม และตกใจ กระต่าย เราคิดว่าอะไรคะเด็กๆ อะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ย่าซื้อมะม่วง และชมพู่ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนตอบได้หมดเลย ต่อไปข้อที่6นะคะ จุดจุดจุด สีขาวตัวนั้นสวยงามมาก อะไรคะ เราคิดว่าอะไร สีตัวสีขาว ก้าม นะ หรือปั้น จิ๊กเจี๊ยก ตุ้มเตี้ยม ตกใจ หรือว่ากระต่าย เราคิดว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ กระต่าย ใช่ไหมคะ สีขาวตัวนั้นสวยมากเลย ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่7 โตโน่ชอบจุดๆดินน้ำมัน เราต้องทำอะไรคะ ดินน้ำมัน ดินน้ำมันเขาไว้ทำอะไร กล้ามนี้ตัดไปแล้วเนาะ ปั้น เจี๊ยกเจี๊ยก ตุ้มเตี้ยม ตกใจ กระต่ายไปแล้ว คิดว่าอะไรคะ มีปั้น เจี๊ยกเจี๊ยก ตุ้มเตี้ยม ตกใจ คิดว่าอะไรคะเด็กๆ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ดินน้ำมันเขาเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ปั้นใช่ไหมคะ โตโน่ชอบปั้นดินน้ำมันเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่8ค่ะ เต่าตัวน้อยคาน อันนี้ตอบง่ายๆเลยค่ะ เต่ามันทำอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เต่าก็คือมันคานต้วมเตี้ยม ต่อไปลิง ร้อง ลิงมันร้องยังไง มี2ช้อยให้เลือก ลิงมันร้อง เจี๊ยกเจี๊ยก ทำท่าลิงให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ไหนใครทำท่าลิงเหมือน เจี๊ยกเจี๊ยก ต่อไปคำสุดท้ายเหลือคำว่า ตกใจ น้องใช่ไหมคะ น้องตกใจเมื่อเห็นกิ้งกือ โอ้ เราชอบเล่นใช่ไหมคะ ช่วงนี้นั่งหน้าฝนใช่ไหมคะ ฝนตก กิ้งกือก็จะเยอะหน่อยนะคะ
ขอให้เด็กๆตั้งใจทำ ขอให้เด็กโชคดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย